การเจริญพุทธมนต์วันนี้ก็ เสร็จลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อย วันนี้เรา
ได้ร่วมกันสวดเจริญพุทธมนต์สวดรัตนปริตตสูตร ทั่วประเทศ ทุกวัด พร้อมเพรียงกัน ได้มา เจริญพุทธมนต์ ด้วยความพร้อมเพรียงกันอย่างนี้แหละจะเป็นพลังเป็นอานุภาพ อันหนักแน่นอันมหาศาลที่จะคุ้มครองปัดเป่า โรคร้ายให้มันเบาบางจืดจางจนกระทั่งถึงหมดไปจากพื้นแผ่นดินแห่งประเทศไทยนี้ แต่ พระสังฆราชพระองค์ท่านก็ไม่ได้ชักชวนเราเพียงแค่สวดเพียงเจริญเพียงแค่วันเดียวนะท่านชักชวน ให้สวดกันทุกวันทุกวันทุกวันไปเนี่ยนะ ท่านกล่าวไว้อย่างนั้นเนอะเนี่ย เพราะฉะนั้นแม้เราจะอยู่เราจะไม่ได้มารวมเป็นหมู่เป็นคณะกันอย่างนี้เราอยู่ในที่พักของเรา ก่อนหลับก่อนนอนเราก็มาเจริญพุทธมนต์มาสวดรัตนปริตตสูตร เพื่อเป็นพลังเป็นอานุภาพที่จะคุ้มครองปกปักรักษา ชีวิตของพวกเราให้พ้นจากภัย จากโรคร้ายอันนี้ต่อไปได้อย่างแน่นอน วันนี้การเจริญพุทธมนต์ของเราก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไปเราก็จะถือโอกาสในการอบรมจิตอบรมใจของเราเองเพราะการที่พวกเราได้มาอยู่ร่วมกันนั้น เป็น ไม่ใช่เป็นของง่ายแม้ว่าเราจะมีโอกาส มาร่วมกัน ทุกวันทุกวันแต่ความเป็นบุคคลผู้มีความสะดวกที่จะมาร่วมกัน ได้อย่างนี้มันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นในโอกาสที่พวกเราได้มาร่วมอยู่ร่วมกันอย่างนี้ เราก็มาปฏิบัติมาอบรมจิตอบรมใจของเราพร้อมเพรียงกันเพราะการอบรมจิตอบรมใจพร้อมเพรียงกันนั้นก็ดังที่หลวงพ่อเองก็เคยเปรียบเทียบให้ฟังกันมาบ่อยๆว่าเปรียบประดุจเหมือนเราก่อไฟใช้กองไฟใช้ฟืนไหลได้ดุ้นมารวมกัน ไฟนั้นย่อมติดได้ง่ายและติดได้ดีถ้าไฟมันติดแล้วแม้เราจะชักออกไปดุ้นหนึ่งไปไว้ที่ไหนมันก็ติดเพราะมันติดแล้วแต่ถ้าเราก่อไฟฟืนดุ้นเดียวล่ะมันไม่ค่อยติดมันติดยาก การปฏิบัติธรรมของพวกเราก็เช่นกันเพราะเป็นสิ่งที่พวกเรายังไม่คุ้นเคยและเราก็ยังไม่มีหลักใจที่จะ บังคับตัวเราเองเพราะฉะนั้นในขณะที่เราไปปฏิบัติด้วยตัวของเราเองเพียงคนเดียวนั้นเปรียบประดุจเหมือนก่อไฟใช้ฟืนดุ้นเดียว เพื่อด้วยความยังไม่มีหลัก เป็นแก่นฐานมั่นคงอยู่ภายในจิตในใจของเรา แม้ในเบื้องต้นเราจะมีจิตเจตนาด้วยความศรัทธาที่จะมุ่งมั่นในการอบรมจิตอบรมใจของเราด้วยจิตภาวนาก็ตามแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีความขี้เกียจขี้ค้านฝังรากลึกอยู่ภายในจิตในใจหรือภายในจิตในใจของพวกเราเองนั้นในความเป็นปุถุชนโดยส่วนมากแล้วก็มักจะมีความมักง่ายอยู่ในตัวของมันเองเพราะฉะนั้นในขณะที่เราปฏิบัติไปด้วยตัวของเราเองนั้น มันอาจจะมีความฟุ้งซ่านบ้างมีความหงุดหงิดบ้างหรือมีความเจ็บปวดเมื่อยหิวบ้างหรือมีความขี้เกียจเข้ามาครอบงำจิตใจของเราบ้างเมื่อมีสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ปรากฏขึ้นมา ภายในจิตในใจในขณะที่เรากำลังอบรมจิตอบรมใจของเราเองเราก็ไม่มีกำลังจิตกำลังใจหรือไม่มีความหนักแน่นพอที่จะฝืนกระแสความขี้เกียจขี้ค้านหรือความมักง่ายหรือความฟุ้งซ่านเหล่านี้ทั้งหลายไปได้ผลที่สุดการปฏิบัติธรรมของเราก็เลยล้มเหลว เลยผลที่สุดมันล้มเหลวก็ถึงแค่เลิกดีกว่ามันก็เลยเลิกกันไปซะเพราะมันยังไม่มีหลักนั่นเองแต่เมื่อเรายังเป็นบุคคลผู้ไม่มีหลักเราก็อาศัยหมู่อาศัยคณะเป็นตัวจูงกันในขณะที่เรามาอยู่รวมกันเป็นหมู่เป็นคณะอย่างนี้ พอเรามาอบรมมาทำความสงบ กันทุกคนก็มีแต่ความตั้งอกตั้งใจมีแต่ความระมัดระวังมีแต่ความสำรวมในการอบรมจิตอบรมใจของตนเองเพื่อความสงบ ในขณะที่หมู่คณะอบรมกันแม้เนี่ยเราก็อบรมไปกับหมู่กับเพื่อนด้วยแต่ในขณะเดียวกันเราอาจจะมีความขี้เกียจมีความ หรือมีความฟุ้งซ่านหรือมีความเจ็บปวดเมื่อยหิวทุกขเวทนามาครอบงำเราอยากจะเลิกหรือจิตใจเริ่มโลเลเริ่มเหลวไหลแต่ก็อาศัยหมู่เพื่อนที่เขายังมีความตั้งอกตั้งใจมีความภาคความเพียร อยู่มากมายไก่กองเราจะไปเลิกผู้เดียวหรือเราจะไปหล่อแหละโลเลคนเดียวเราก็มีความรู้สึกว่าอายหมู่อายเพื่อนมีความตะขิดตะขวงใจขึ้นมาบ้างแล้วผลที่สุดเราก็เลยสามารถฝืนกระแสต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นเดินไปตามหมู่เพื่อนหรือปฏิบัติทำความเพียรไปตามหมู่เพื่อนได้นี่แหละก็อาศัยหมู่เพื่อนเรียกว่ากัลยาณมิตรจูงกันไปจูงกันไปเมื่อเราอาศัยหมู่เพื่อนจูงกันไปจูงกันไปปฏิบัติอยู่ในหมู่ในคณะจูงกันไปจูงกันไปเราก็ค่อยๆฝืนกระแสของตัวเองฝืนความมักง่ายของตัวเองไปบ่อยเข้าบ่อยเข้าต่อไปเราก็เริ่มมีความหนักแน่นมั่นคงสามารถฝืนกระแสความโลเลหล่อแหละของภายในจิตในใจของเราได้เราก็มีกำลังจิตกำลังใจที่จะประพฤติปฏิบัติด้วยตัวเราเองเมื่อเราเริ่มได้หลักได้เกณฑ์แม้เราออกจากหมู่จากเพื่อนไปอยู่ผู้เดียวเราก็สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติไปได้ฝืนกระแสความหล่อแหละโลเลของเราไปได้นี่แหละจิตเริ่มมีหลักมีเกณฑ์เพราะฉะนั้นในโอกาสที่พวกเราได้มาอยู่ร่วมกันอย่างนี้จึงเป็นโอกาสดีเหมาะอย่างยิ่งที่พวกเราจะได้มาอบรมจิตอบรมใจร่วมกันเพราะการอบรมจิตอบรมใจนั่นแหละที่จะทำให้จิตใจของเรามีความประเสริฐมีความเจริญมั่นก้าวหน้าในกระแส แห่งธรรมะของพระพุทธเจ้าที่ได้ทรงแสดงไว้มากมายไก่กองนั้นเพราะว่าธรรมะที่จะสถิตเข้ามาสู่จิตสู่ใจของเราหรือธรรมะทั้งหลายเหล่านั้นจะมาสามารถมาชำระจิตใจของเราเองได้ก็เพราะพวกเราน้อมนำมาประพฤติปฏิบัตินั่นเองเพราะชีวิตของพวกเราเราจะดิ้นรนขวนขวายแสวงหาภายนอกมามากมายไก่กองขนาดไหนก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างภายนอกนับตั้งแต่ร่างกายของเราออกไปไม่มีสิ่งใดที่มีคุณค่าเหนือยิ่งกว่าจิต เหนือยิ่งกว่าจิตใจของพวกเราเองไปได้เพราะว่าชีวิตของพวกเรานั้นเราจะประสบสัมผัสกับความสุขก็อยู่ที่จิตใจของเราใจนั้นต้องมีธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงใจนั้นจึงจะมีความสุขได้อย่างแท้จริงถ้าใจไม่มีธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงแล้วใจนั้นก็มักจะเป็นข้าทาสของกิเลสเป็นข้าทาสของความโกรธความโลภความหลงราคะตัณหามานะทิฏฐิสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นก็จะจูงชีวิตกับเราไปสู่ความเศร้าหมองไปสู่ความกองทุกข์นั่นเองเพราะฉะนั้นในการที่พวกเราได้มีโอกาสมาอบรมจิตอบรมใจนี้จึงเป็นความประเสริฐยิ่งเพราะว่าการอบรมจิตอบรมใจของเราเราต้องอาศัยธาตุขันธ์ร่างกายของเรานี่แหละมาเป็นเครื่องมือในการอบรมจิตอบรมใจแต่ว่าธาตุขันธ์ร่างกายของเราเราก็ประมาทไม่นอนใจไม่ได้เพราะมันเป็นสิ่งที่เปราะบางอย่างยิ่งมันจะแตกดับไปเมื่อไหร่ก็ได้แต่ในขณะนี้เวลานี้แม้ความแตกดับจะไล่เข้ามาใกล้เรือนกายนี้มากขึ้นมากขึ้นก็ตามแต่ว่า ในขณะนี้ปัจจุบันนี้เรือนกายของเราก็จะมีความสมบูรณ์ยังไม่ถึงกับการแตกดับแม้จะมีความเสื่อมไปบ้างตามกาลเวลาตามวัยของเราแต่ละท่านแต่ละคนก็ตามแต่เราก็ยังมีความพร้อมมีความสมบูรณ์ที่จะนำมาเป็นเครื่องมือในการปรับพฤติปฏิบัติในการอบรมจิตอบรมใจของเราเองเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปเราจะเข้าสู่ความสงบเราจะมาอบรมจิตอบรมใจของเราเองให้มีความสงบกันสักครู่หนึ่งการที่จะอบรมจิตอบรมใจของเราเองให้มีความสงบได้นั้นเราจะต้องปล่อยวางภาระ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยไปยึดเคยไปติดเคยไป ดูแลหรือเคยไปรับผิดชอบต่างๆทั้งหลายให้ออกไปจากจิตจากใจของพวกเราให้หมดสิ้น อย่าส่งจิตส่งใจออกไปเกาะเกี่ยวกับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นจนเข้ามาเป็นปริโพธความกังวลครอบงำภายในจิตในใจของพวกเราเองเราต้องวางทุกสิ่งทุกอย่างประการออกไปนับตั้งแต่ร่างกายของเรา เมื่อเราได้จัดที่นั่งของเราได้พร้อมแล้วร่างกายของเราเราก็วางไปตามเรื่องตามราวของเขาตามธรรมชาติของเขาว่ามีทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่มีความเกิดขึ้นมาเป็นธรรมดาแล้วก็มีความดับสิ้นไปเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นในขณะนี้ไม่ใช่เวลาที่เราจะมาดูแลรักษากายของเราเราไม่ได้เป็นเวลาที่เราจะมาดูแลสิ่งนู้นสิ่งนี้แต่เป็นเวลาที่เราจะมาดูแลรักษาใจของเราเองเราจะดูแลรักษาใจของเราด้วยจิตตภาวนาด้วยสติของเราที่จะกำกับจิตของเราเองให้อยู่กับคำบริกรรมว่าพุทโธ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 เรื่อยไป หรืออยู่กับอานาปานสติคืออยู่กับลมหายใจเข้าออกโดยเราไม่ต้องไปคาดหมายข้างหน้าว่ามันจะมีอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อะไรทุกสิ่งทุกประการจุดมุ่งหมายของเราคือมุ่งหมายไปสู่ความสงบนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็ยึดเอา คำบริกรรมว่าพุทโธหรือท่านใดเคยใช้เคยกำหนดอยู่ในอานาปานสติเราก็กำหนดอยู่ในอานาปานสติแล้วแต่บุคคลใดที่เคยกำหนดจิตอยู่ในบทธรรมใดก็ให้ยึดมั่นอยู่ในบทธรรมนั้นจุดมุ่งหมายของเราคือความสงบสิ่งอื่นใดนอกออกไปจากความสงบแล้วเราจะไม่ให้ความสำคัญเราจะไม่สนใจไม่ใฝ่รู้ไม่สอดแทรกไม่สอดรู้สอดเห็นเขามีสิ่งใดเกิดขึ้นมาสัมผัสภายในจิตของเราเราก็บอกตนเองว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนแต่มีความเกิดขึ้นมาเป็นธรรมดาแล้วก็มีความดับสิ้นไปเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นสิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นมาสัมผัสภายในจิตในใจของเราเองก็ตามเมื่อเขาเกิดเองได้เขาก็ดับเองได้โดยที่เราไม่ต้องไปตั้งจิตเจตนาปรารถนาหรือไม่ปรารถนาในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นจิตของเราเองให้มุ่งแน่วอยู่กับคำบริกรรมว่าพุทโธ พุทโธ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 เรื่อยไป เมื่อพวกเราตั้งจิตไม่มั่นคงอยู่ในคำบริกรรมอย่างนี้ด้วยความมีสติกำกับจิตของเราจิตของเราอยู่กับคำบริกรรมได้อย่างต่อเนื่องไม่ขาดวรรคขาดตอนไม่ปลีกแวะออกนอกลู่นอกทางแล้วจิตของเราก็จะค่อยๆละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปความละเอียดของจิตนั่นแหละเราจะสัมผัสถึงความร่มเย็นถึงความเบิกบานถึงความผ่องใสที่จะเข้ามาหล่อเลี้ยงจิตหล่อเลี้ยงใจแทนที่อารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายที่เคยก่อกวนอยู่ภายในจิตในใจของพวกเราจนจิตนั้นละเอียดถึงที่สุดแล้วก็จะรวมตัวเข้าสู่ความสงบนั่นเองนี่แหละจุดหมายปลายทางในการทำความสงบของเราอยู่ที่ความรวมตัวของจิต ดวงนี้เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปเอาพวกเราพากันตั้งใจมานั่งภาวนาอบรมจิตอบรมใจของเราทำความสงบกันสักครู่หนึ่ง โดยเราไม่ต้องไปคาดหมายสิ่งใดๆทั้งหลายปล่อยวางเข้าให้หมดสิ้นแม้กระทั่งร่างกายหรือเวลาเราก็ปล่อยวางให้หมดสิ้นเหลือแต่ความรู้สึกอยู่กับพุทโธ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 นี้เท่านั้นต่อจากนี้ไปเราจะมานั่งภาวนาทำความสงบกันสักครู่หนึ่งนะ พากันตั้งใจทำความสงบกันต่อไป อ้าวคงพอประมาณแล้ว อ้าวโอ้วันนี้เป็นสิริมงคลในชีวิตของพวกเราท่านทั้งหลายทุกท่านทุกคน แต่อะไรก็แล้วแต่การอบรมจิตอบรมใจของเรา อย่าให้ย่อหย่อนอย่าละหลวม ให้ตึงไว้ตึงไว้เป็นดี ถ้าไปหย่อนแล้วมันจะไปเป็นอ่อนแอเลย ผลที่สุดก็ล้มเหลวในการปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรมที่มีความล้มเหลว ก็เพราะโดยส่วนมากแล้วก็มักจะปฏิบัติธรรมแบบขยันก็ทำขี้เกียจก็ไม่ทำ อันนั้นก็เลยทำไปตามกิเลสไม่ได้ทำไปตามธรรมะ ถ้าปฏิบัติตามธรรมะแล้วขยันก็ทำขี้เกียจก็ทำ ต้องเอาอย่างนั้น แม้นอย่าไปเดินจงกรมขี้เกียจขี้ค้านจนเหมือนกับ คนป่วยใกล้ตายเหมือนกับคนไม่มีแรงก็เดินลากเท้าไปเถอะ เดินลากเท้าไปโซซัดโซเซก็ขอให้ได้เดินไปเถอะเดินไปเถอะ มันจะค่อยๆฝืนกระแสความขี้เกียจขี้ค้านของเราเข้าไปได้เรื่อยๆต่อไปเราจะมีหลักในตัวของเราเองเมื่อเราตั้งจิตเจตนาตั้งใจว่าจะทำอย่างไรแล้วเราจะทำอย่างนั้นได้ตามจิตเจตนาของเราเพราะเราสามารถฝืนกระแสความเหลาะแหละโลเลของพวกเราได้แล้วเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมนั้นขอให้ปฏิบัติแบบต่อเนื่อง ไม่ว่าจะขี้เกียจหรือไม่ว่าจะขยัน แต่ขอให้ปฏิบัติด้วยความมีสติ อย่าทำสักแต่ว่าเหมือนกับทำขอให้เพียงแต่ว่าให้ได้ทำผ่านๆไป โดยไม่สังเกตหรือไม่ปรับปรุงเหตุที่พวกเราทำกันอยู่ เราต้องรู้จักปรับปรุงเหตุที่พวกเราทำ ว่าเหตุนั่นแหละมันถูกต้องหรือไม่ ถ้าเหตุเป็นเหตุที่ถูกต้องแล้วผลที่เกิดขึ้นก็ต้องเป็นผลที่ถูกต้อง แต่ถ้าเหตุไม่ถูกต้องแล้วเราจะให้ผลถูกต้องตามธรรมมันก็เป็นไปไม่ได้ เช่นเราภาวนาเนี่ยทำไมเรา การภาวนาผลของการภาวนาคือความสงบคือความเบิกบานคือความผ่องใสคือความเบาความสบายแต่ทำไมเนี่ยเราภาวนาแล้วมันจะมีแต่ความหงุดหงิดมีแต่ความฟุ้งซ่านหงุดหงิดรำคาญมีแต่ความเล่าร้อนทุรนทุรายอยู่ภายในจิตในใจของเราไอ้ที่นี่ก็แสดงมันเป็นผลก็แสดงว่าเหตุของเราเราต้องดำเนินเหตุที่ผิด ถ้าเราดำเนินเหตุที่ถูกต้องมันก็ต้องเป็นความร่มเย็นเป็นความเบิกบานเป็นความผ่องใสเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปปรับปรุงอยู่ที่เหตุที่การกระทำของเรา เราอย่าไปให้ความหมายอารมณ์เรื่องราวจากความนึกคิดปรุงแต่งทุกสิ่งทุกประการเพราะในขณะที่เรามาภาวนา เรา จะจับเอาพุทโธมาเป็นงานเราก็ให้ความสำคัญอยู่แค่พุทโธเท่านั้นแหละอย่างอื่นนอกออกไปจากพุทโธแล้วเราจะไม่ให้ความสำคัญกับทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่น่ายินดีหรือน่ายินร้ายไม่ว่าจะเป็นกุศลหรืออกุศล เราจะปล่อยวางเขาให้หมดสิ้นไปเหมือนกับเป็นของไม่มีเจ้าของเราไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวไม่ไปเข้าไปข้องแวะเขาจะแสดงอาการในปรากฏอยู่ในความรู้สึกของเราก็ตามแต่เราจะไม่ส่งกระแสจิตออกไปข้องเกี่ยวข้องแวะกับเขาในทางยินดีหรือยินร้ายปล่อยเข้าไปตามธรรมชาติว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดมีความเกิดขึ้นมาเป็นธรรมดาสิ่งหนึ่งสิ่งนั้นก็มีความดับสิ้นไปเป็นธรรมดาเมื่อเราวางจิตได้อย่างนี้แล้วแม้นอารมณ์เรื่องราวจากความนึกคิดปรุงแต่งจะมีมากมายไก่กองขนาดไหนก็ตามเถอะ มันจะไม่มีอยู่ในความรู้สึกของจิตมันจะไม่ตกค้างอยู่ภายในจิตในใจของเรา มันก็เป็นเพียงแค่ ผ่านมาผ่านไปผ่านมาผ่านไปเท่านั้นแหละจิตของเราก็จะอยู่กับงานก็อยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธได้อย่างต่อเนื่อง เมื่ออยู่ได้อย่างต่อเนื่องแล้วอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายไม่สามารถเล็ดลอดเข้ามาครอบงำจิตใจของเราจิตของเราก็จะมีแต่ความเบิกบานมีแต่ความผ่องใสเข้ามาหล่อเลี้ยงจิตใจแทนที่อารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นนั่นแหละเราเมื่อปรากฏผลอย่างนี้แล้วผู้ปฏิบัติจะมีกำลังจิตกำลังใจในการปฏิบัติยิ่งยิ่งขึ้นไปเพราะเห็นผลเห็นคุณค่าของการปฏิบัติแต่นั้นว่าการเมื่อเรามาภาวนาเราจะสัมผัสถึงความสุขได้อย่างแท้จริงว่าความสุขมันอยู่ที่นี่ที่พวกเราหลงละเลงหลงแบบหลงคาดหมายไปตั้งแต่รู้เดียงสามาแล้วว่าความสุขมันอยู่ที่นู่นที่นี่อยู่กับสิ่งนู้นสิ่งนี้เราก็เลยมีแต่ความดิ้นรนทะเยอทะยานขวนขวายอยากได้อยากเป็นอยากมีเรามองข้ามจิตใจไปเสียสิ้นแต่บัดนี้เราเข้ามาเห็นจิตเห็นใจของเราปรากฏผลอยู่ที่จิตที่ใจแล้วเราก็จะ รู้ประแจ้งประจักษ์ชัดเจนขึ้นมาอย่างไม่สงสัยเลยอ๋อความสุขมันที่แท้จริงมันอยู่ตรงนี้มันไม่ได้อยู่ที่นู่นที่นี่ไม่ได้อยู่ที่ถามบรรดาศักดิ์ไม่ได้อยู่ที่บริษัทบริวารไม่ได้อยู่ที่ครอบครัวลูกภรรยาสามีแต่มันอยู่ที่นี้อยู่ภายในจิตในใจของเราเมื่อเราเห็นชัดเจนอย่างนี้แล้วต่อไปความภาคความเพียรก็จะหนุนเข้ามาหนุนเข้ามาความเจริญก้าวหน้าในธรรมะก็จะยิ่งเพิ่มพูนขึ้นเพิ่มพูนขึ้นจนกระทั่งจิตเข้าสู่กระแสของธรรมมีหลักธรรมแน่นหนามั่นคงอยู่ภายในจิตในใจต่อจากนั้นคำว่าเสื่อมคำว่าแปรเปลี่ยนไปในทางต่ำลงไปมันจะไม่มีมันมีแต่ก้าวขึ้นไปสู่ทางสูงเด่นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งสู่มุ่งสู่จุดหมายคือความพ้นทุกข์ ได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นพวกเราทุกท่านทุกคนน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติให้มีหลักอยู่ภายในตัวของตัวเองอย่าปฏิบัติอย่าทำอะไรแบบไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์ให้ตั้งหลักเกณฑ์ขึ้นมาแล้วก็ปฏิบัติตามให้ได้ตามหลักเกณฑ์ที่เราตั้งขึ้นมาเรียกว่ามีสัจจะ ต่อตัวเองแล้วเมื่อเรามีสัจจะในตัวของเราตัวเองอยู่อย่างคงเส้นคงวาอยู่อย่างสม่ำเสมอแล้วความเจริญในธรรมย่อมเกิดขึ้นมาในพวกเราทุกท่านทุกคนอย่างแน่นอน วันนี้ก็คงจะยุติแต่เพียงเท่านี้นะเลิกแยกย้ายกันแหละยุติแต่เพียงเท่านี้แหละ